ตัวนี้หว่านไปแล้ว
โอ้
เราต้องรู้ว่าเราหว่านไปแล้ว
ว้าว ขยันมาก ไป ไป ไปกัน ไป โอ้โห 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 น้ำเย็นฉ่ำเลย อากาศสดใส
สดชื่น
อากาศดีมากเลย โอ้โห เดินลงมาติดหลุมเลย ไปจ้า ไปกันจ้า
งามงามงาม
ไปจ้า ไป
งามงามงาม
สวยสวยงามงาม
ในน้ำมีปลา ในนาก็มีข้าว ทำงาน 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 สู้
สู้